เพลง มากมาย คำคำที่มาจากหัวใจ คำนั้นที่อยากบอกคุณ ขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานานขอบคุณครับความผูกพันที่มี ขอบคุณครับสำหรับรักและความเมตตาปราณีร้อยวันพันปีไม่มีลืมเลือนกันที่แล้ว ไม่ว่าคุณต้องการอะไรยกให้กันทั้งใจสัมผัสกับสายตาที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณก็พร้อมบริการแม้เวลาผ่านไปนานเกินจากใจ ขอบคุณครับสำหรับใจที่มีให้กันมานาน
เต้ยใจเย็นใจเย็น
ความผูกพันที่มี ขอบคุณครับสำหรับรักและความเมตตาปราณี ร้อยวันพันปี ไม่มีลืมเลือน
เอ๊